สวัสดีครับ ผม เทพพันธ์นะครับผมช่องพัน channel นะครับผมพัน channel คนติดดินครับผม ไลฟ์สไตล์นะครับ ของการทำ คลิปวิดีโอ YouTube นะฮะ ซึ่งเป็นน้องใหม่ เพิ่งจะเข้านะฮะลองดูนะลองผิดลองถูก นะครับก็ ไม่มีอะไรคือเมื่อเช้าปล่อยไป หนึ่งคลิปนะครับผมก็มีน้องๆเขา คอมเมนต์มานะครับว่า ทำไมพูดสั้นจังเลยที่พูดสั้นไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือใหม่จริงๆนะฮะยังพูดไม่เก่งยังอะไรก็ลองผิดลองถูกดูนะครับผม ก็ฝากให้ ติดตามกันด้วยนะครับ ช่องของพัน channel นะฮะคนติดดิน ไลฟ์สไตล์นะครับของการ สร้างคลิปก็ จะไม่มี คืออะไรอ่ะคือจะไม่มี กฎตายตัวในการทำคลิป หมายถึงว่า เจออะไรที่สวยงามนะฮะ สถานที่ต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะ เส้นทางระหว่างการเดินทางหรือการทำงานอย่างนี้นะฮะก็จะพยายามถ่ายทอดออกมาให้ เพื่อนๆน้องๆทุกคนได้ติดตามนะฮะซึ่งก็อยู่ในประเทศไทยเรานะฮะ ก็ ปกติก็มีอาชีพอยู่แล้วล่ะครับแต่ก็ถ้ามีเวลาว่างก็อยากจะลองทำคลิปดูนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มานะครับก็จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ ไม่มีอะไร นะครับก็อยากจะฝากให้ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ส่วนคนไหนท่านไหนที่เป็นอยู่แล้วถ้าหากได้ชมนะฮะที่ผมปล่อยคลิปออกไปนะครับถ้าหากได้ชมได้เห็นแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้รับคำแนะนำนะฮะจาก รุ่นก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ไปเลยก็ได้นะครับผมรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็แนะนำถ้าช่วยแนะนำมาได้ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมก็จะ พยายามทำตามนะครับหรืออยากจะให้ไปถ่ายทำอะไร อย่างนี้นะฮะก็แนะนำมาได้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับผม กล้องยังต้องใช้กล้องโทรศัพท์อยู่นะฮะ บางทีอย่างวันนี้ก็ใช้กล้องลูกอยู่ <laughs> ใช้กล้องลูกอยู่เพื่อที่จะ ส่งเข้าเครื่องของพ่อนะฮะตัดต่อภาพก็ยังให้ลูกทำให้อยู่นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม พัน channel ครับผมช่องพัน channel คนติดดินนะครับ ลูกหลานของท่านเองนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ